สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมท่ารำถึงต้องรำแบบนั้น และทำไมท่านี้ถึงต้องรำแบบนี้นะฮะ วันนี้ครูมี บทเรียนมาหนึ่งเรื่องนะครับผมชื่อเรื่องว่านาฏยศัพท์นะครับ อ่าเริ่มต้นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับ นาฏยศัพท์นะครับผมนาฏยศัพท์ก็คืออ่า เริ่มต้นก็ต้องฝึก นาฏยศัพท์ในส่วนขานะครับผมนาฏยศัพท์ในส่วนขาหมายถึงศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวงการนาฏศิลป์เป็นชื่อในการปฏิบัติท่ารำให้สื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันในการแสดงนะฮะโดยใช้ท่ารำบอกลักษณะเช่นจีบคว่ำจีบหงายวางบนวางล่างและวางกลางนะครับกระทุ้งเท้ากระดกเท้าก้าวไขว้ก้าวข้าง ทำให้การการแสดง มีความสมบูรณ์แบบสวยงามตามลักษณะของนาฏศิลป์ไทยนะครับ อ่ะการฝึกนาฏยศิลป์ในส่วนขานะครับเป็นกิริยาท่ารำของเท้า และขาผสมกันนะครับ ซึ่งต้องใช้ลำตัวและส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้สัมพันธ์กันด้วยนะฮะ จึงจะเกิดขึ้น และจะเกิดความสวยงามตามลักษณะของไทยเดิมนะฮะ และสามารถเคลื่อนไหวร่างกายประกอบท่ารำได้อย่างถูกต้อง สวยงามตามจังหวะและอารมณ์ของเพลงประกอบการแสดงนั้นๆเลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าท่าแรกคือท่ากระทุ้งเท้า คืออาการของเท้าที่วางอยู่ข้างหลังนะฮะ กระทุ้งเพื่อยกขึ้นโดยใช้ส่วนของจมูกเท้าที่วางอยู่กับพื้นนะครับและ ส้นเท้าเปิดอ่าอาการของการกระทุ้งเท้า จะใช้เท้าข้างใดก็ได้ กระแทกจมูกเท้าเบาๆและยกเท้าขึ้นนะฮะตามรูปเลย สอง การกระดกเท้าคืออาการยกเท้าไปข้างหลังกระดกเป็นท่าสืบเนื่องจากท่ากระทุ้งเท้านะฮะ และยกเท้าขึ้นข้างหลัง ข้อสำคัญในการกระดกเท้านะครับคือ ต้องดันเท้าไปข้างหลังมากๆและหนีบน่องจึงจะสวยงามนะฮะ ต่อไปนะครับผม สามนะฮะท่า ก้าวไขว้คือการ ยืนให้เท้าไขว้กันโดยทิ้งน้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าด้าน หน้านะฮะ ก้าวไขว้ ส่วนเท้าหลัง จะวางเปิดสันเท้านะฮะตามรูปเลย สี่ ก้าวข้าง คือการก้าวเท้าไปในด้านลำตัวให้ปลายเท้าเฉียงไปในทางนิ้วก้อยนะครับผมตามรูปเลย และนี่ก็คือพื้นฐานของ การฝึกนาฏยศัพท์ในส่วนขาสำหรับสัปดาห์หน้าครูจะเพิ่มนาฏยศัพท์ในส่วนมือนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ